มาถึงแล้วครับ แพกาญจนบุรี เดี๋ยวตามไปชมด้านในกันเลยครับ บันไดหายกำลังกู้บันไดกัน กำลังกู้บันไดกันอยู่ครับ อ่า ดูครับกู้บันไดกันอยู่ครับ ตอนนี้เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านใน เชิญตามผมครับ แพนี้ตอนนี้เราอยู่แพชั้นแรกนะครับ เดี๋ยวข้ามไปชั้นที่สองต่อด้วยชั้นที่สามครับ เชิญเลยครับ โอ้ ทางเดินนะครับตามที่เห็นนะครับ ครับแคบมาก เกิดการทะเลาะเบาะแว้งบ่งบอกถึงความสามัคคีของ คนไทยครับ นะครับโอ้กระเป๋าผม ผมว่าเต็มหลังเหมือนกันครับ สะพายตรงไม่ได้ต้องสะพายด้านข้างนะครับ ทางเดินแคบมากนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับทางเดิน ครับพอเข้ามาในแพแล้วครับดูสภาพ ดูสภาพ ดูสภาพของแต่ละคนเลยได้เลยครับ เมาครับ พี่ผมเมาเลยครับเปื้อนเลย อย่าให้บอกนะว่าใคร ไม่ต้องบอกครับไม่ต้องบอก พี่ต้าพี่ต้า อันนี้พี่ทำพี่ทำ
ไอ้เหี้ย
อันนี้ใคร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  ตักบ่
เออนี่แหละ
เออนี่ละ
ตักไม่บริ หากระเป๋าไว้นู่นนี่ ตักไม่บริบูรณ์
พี่ไหน พี่ไหนพี่ไหนอ่ะ
ไม่เห็นเลยพี่
พี่โมพี่โมครับโอ้โหพี่โม
ฝากใครไว้แหละ
อันนี้พี่เล็กพี่เล็ก จัดหน่อยพี่จัดสักหน่อยนี่พี่เล็กพี่พี่ชายของผมเองครับพี่เล็กพี่ชายผม นี่พี่เนครับพี่เน แพกาญจนบุรีแล้วชมต่อภาคสองครับ